รายการค้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด
แต่เริ่มเห็นไม่ได้
นะคะ เข้าไปที่ระบบแจ้งหนี้ค่ะ
แล้ว
Workflow ค่ะ กดใบเสร็จบริการค่ะ
อ่ะ โอ้ย
กดโอเคค่ะ
ต่อ
กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ
วันที่สิบสี่
เลขที่อ้างอิงคือสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ
อ่ายี่สิบสี่ บริษัทไทยเทรดดิ้งจำกัดแจ้งว่าสินค้าที่เคยรับไปตามใบกำกับภาษีแจ้งหนี้เลขที่อะไรว่าไป อ่ะ
วันที่เอกสาร
ยี่สิบเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ปีห้าแปด
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวกูอ่านโจทย์ก่อน
ผู้ขายรหัสใส่จุดกด Enter เลือก เอส สอง ค่ะ บริษัทโซน่า
ต่อมานะครับจะมาทำการบันทึกรายการที่สิบสี่นะครับ บริษัทไทยเทรดดิ้งจำกัดแจ้งว่าสินค้าที่เคยได้รับไป
เลือกใส่จุดกด Enter เลือกบี วีค่ะ
ตามใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง
เล่มใส่จุดกด Enter ค่ะ
เอส ไอ
เลขที่ใส่จุดกด Enter ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
สามารถเลือกได้เลยค่ะ
ทับ ศูนย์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 สอง คือฮาร์ดดิสก์ใช้งานไม่ได้หนึ่งเครื่องลูกค้าต้องการคืนสินค้า
บันทึกภาษีหักณที่จ่ายนะคะเปลี่ยน
บริษัทจึงจัดทำใบลดหนี้ขายเชื่อให้และรับสินค้ากลับเข้าสต็อกนะครับ
N เป็น Y ค่ะ ประเภทเอกสารเอ็กเซลค่ะ เลขที่อ้างอิง สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ
อ่ะก็ไปที่ระบบซื้อใบลดหนี้
เงื่อนไขการหักภาษีหนึ่งค่ะ หักณ
ซื้อเชื่ออ่ะฮะ
ที่จ่ายก็หนึ่งค่ะ
ขาย
ประเภทเงินได้คือค่าจ้างค่ะ
ฮะ
ขายใบลดหนี้ขายเสื้อ
เอ้ย ลำดับในรายงานภาษีเป็นศูนย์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 
เดี๋ยว กูอ่านผิดปะเนี่ยเมื่อกี้ ถูก
อ่านวันที่
สองค่ะ
ละเออ
สี่ป่ะ
อ่านสิบสี่
ประเภทเงินได้คือค่าจ้างค่ะ อัตราภาษีสามค่ะ
ขายใบลดหนี้ขายเสื้อ
อืมโอเคแล้วก็
กดเอฟ สิบ บันทึกค่ะ
เดี๋ยวนะกูเริ่มไม่แน่ใจแล้ว
แล้วก็กด เอฟ สิบบันทึกค่ะ
ต้องลดจำนวนด้วยนะเพราะว่าเขาคืน
เออแต่ว่า ที่กูพูดสิบสี่หรือสิบหกวะ
ก็จะได้
จะรู้เหรอ
ไอ้เหี้ย
เดบิตเจ้าหนี้การค้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เครดิตเงินสดสองพันเก้า
พูดใหม่พูดใหม่
สองพันแปดสิบ บาท เครดิตภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย หกสิบ บาท เดบิตภาษีซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท เครดิตภาษีซื้อยังไม่ถึงกำหนดหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ลบให้กูหน่อยได้ไหม
กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะไม่พิมพ์ค่ะ
กู จับคอมไม่ถนัด